ไว้ทางด้านหน้าแบบนี้ แล้วพับตูดลงมา ปึ้ง คนที่เห็นหน้าเรา เขาจะไม่เห็นแขนเสื้อ เขาจะเห็นแค่ด้านปกแค่นี้ โอเคไหมบริเวณสะดือเนาะ โอเค shake hand กันได้ สวัสดีค่ะ เติมเติมเติม โอเคไหมคะ ในงานเป็นงาน gala dinner ที่เงียบหมดเลย แล้วมีเราคนที่พรึบอยู่คนเดียวทุกคนจะหันมามองเราหมดเลยนะคะ เนาะ หรือบางท่านก็เอ๊ะทำยังไงดีเอามาวางไว้บนโต๊ะวางตรงไหนดี บางท่านหนักกว่าผูกคอเลยค่ะ ดังนั้นผ้ากันเปื้อนเป็นแบบไหนก็ตามจะคลี่ผ้า จะคลี่ผ้าทำให้เบาที่สุดนะคะทำให้เบาที่สุดก็คือเอ๊ะพยายามจับมันคลี่มันเอามุมเจอมุมแบบนี้ค่ะ คราวนี้ปากมันอยู่ตรงไหน สมมตินี่คือปากมันนะคะ สมมติอันนี้คือปากของมัน ปากของมัน ปากเนี้ยให้หันออกนอกตัวแบบนี้ค่ะ วางแบบนี้เหตุผลก็เพราะว่าเวลาท่านจะเช็ดปาก ให้ท่านหยิบผ้ากันเปื้อนขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเนี่ยเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้แหวกมันออกมาแบบนี้ แล้วเอานิ้วโป้งบีบมันขึ้นมา ท่านก็จะเห็นปากตรงนี้ปากเปิดขึ้นถูกไหมคะ มือซ้ายมือขวาล็อกมันอยู่ใช่ไหมปากเปิดขึ้น พอปากเปิดขึ้นเสร็จปุ๊บ สามารถตรงเนี้ยบีบเอาข้างในออกมา แล้วใช้เป็นการแถบแถบแถบ